ทำไมโครงการของเราถึงขายบ้านได้ในราคาที่ถูกกว่า วันนี้มีคำตอบนะครับ อย่างแรกเลยของเราเป็นโครงการขนาดเล็กนะครับ เหมือนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมยืนอยู่ตรงบริเวณเฟส1แล้วก็เฟส2ก็จะมีอีก 5 หลัง เฟส1เนี่ย4หลัง เนื่องด้วยเราเป็นโครงการขนาดเล็กนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำซุ้มประตูโครงการสวยๆ ไม่ต้องใช้งบ ประมาณตรงนั้นไปทำซุ้มประตู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นที่ต้องทำถนนในโครงการ เหมือนถนนที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นถนนในซอย และถนนซอยตรงนี้ก็ ดูแลโดยตรงจากหน่วยงานราชการอยู่แล้ว ก็จะทำให้ที่ดินของเราทุกแปลงเนี่ยนะครับ ก็ติดกับถนนสาธารณะของราชการโดยตรงนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้งบของ ตัวเราเนี่ยไปทำถนนในโครงการ แล้วก็ไม่ต้องไปทำซุ้มประตูโครงการ นั่นก็ทำให้เราใช้งบประมาณตรงนี้น้อยลง เราก็เลยสามารถที่มาทำบ้านในราคาที่ถูกได้ ก็พาเยี่ยมชมนะครับ อย่างแปลงนี้ แปลงหลัง2แปลงนั้นนะครับ ก็คือลูกค้าเข้าอยู่เรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนแปลงนี้เนี่ยก็คือลูกค้าของเรานะครับ ชอบทำเลตรงนี้แล้วเลยขอซื้อที่เปล่า แล้วก็ สร้างบ้านเอง เนื่องด้วยลูกค้ามีอาชีพทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยโอเคก็เลยง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลง A4 ซึ่งลูกค้าก็เข้าอยู่แล้วเช่นกันนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยเฟส2นะครับ เราก็มีอีก 5 แปลง ซึ่ง แปลงนี้นะครับก็เป็นแปลง A5 ซึ่งแปลง A5 เนี่ยตอนนี้ก็โอนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หลายๆอย่างหลายๆรูปแบบเนี่ยก็จะตกแต่งตามใจลูกค้าได้ด้วยนะครับ ส่วนแปลงถัดไปนี่นะครับที่ขึ้นโครงไว้แล้วนะครับมุงหลังคาแล้วนี่ก็จะเป็นแปลง A6 แล้วก็ที่เห็นอยู่ ด้านหลังตรงนู้นนะครับ ก็จะมี 789 อีก 3 แปลง ซึ่ง ก็จะเห็นนะครับถนนตรงนี้เนี่ย ก็คืออยู่ในการดูแลของราชการโดยตรง เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้งบประมาณตรงนี้ ทำให้เราสามารถที่จะทำบ้านได้ในราคาที่ ถูกกว่าโครงการใหญ่ๆ แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งของการที่ อยู่กับโครงการขนาดเล็กนะครับ ก็คือว่า ท่านไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายค่าส่วนกลาง คือถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่ครับ แน่นอนเขาต้องมีการเก็บค่าส่วนกลางทุกๆเดือน เพื่อที่จะใช้บริหารสาธารณูปโภคในโครงการในหมู่บ้านนะครับ ดังนั้นถึงแม้ว่าวันหนึ่งท่านจะจ่ายค่าบ้านจบเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ว่าท่านก็ยังจำเป็นที่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่าเป็นบ้านที่อยู่นอกจัดสรรนะครับเป็นโครงการขนาดเล็กๆแบบนี้เนี่ย ก็คือเมื่อท่านจ่ายบ้านจบนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเสียเงินทุกเดือนกับค่าส่วนกลางอีกต่อไปครับ ตรงนี้ก็เป็นช้อย เป็นทางเลือกของแต่ละคนนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปแหละครับ โครงการใหญ่โครงการเล็ก ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดนะครับ ชอบรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็แล้วก็มองหาบ้านที่อยู่ในย่านคลองหลวงนะครับ ดูช้อยตรงนี้เป็นทางเลือกได้นะครับ ของเราอยู่ที่คลองหกตะวันออก 60 นะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของคลองหกอำเภอคลองหลวงครับ อยู่ใกล้ๆราชมงคลคลองหกเพียงนิดเดียวนะครับทำเลดีมากให้พื้นที่คุ้มค่ามากนะครับ 90 ตารางวา ราคาไม่ถึง 3 ล้านครับ ยังไงก็ทักทายเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวไว้มาชมคลิปถัดๆไปกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ